สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จ ที่ถูกเปิดเจดีย์ บางขุนพรหม อย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เนื่องจากก่อนหน้านั้น มีการถูกคนขโมยพระในเจดีย์ มีการขุดเจดีย์มีการตกเบ็ด ทางวัดก็เลยได้ทำการ เปิดกรุเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการ โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียร ยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ส่วนฝ่ายสงฆ์ ก็เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ ที่มีความผูกพันกับ สมเด็จโตมีความผูกพันกับ วัดระฆังและก็ วัดบางขุนพรหม พระองค์นี้มี ธรรมชาติของ พระสมเด็จบางขุนพรหมอย่างชัดเจน นั่นก็คือมีขี้กุลงมาเกาะจับติด แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง สังเกตดูได้จากเส้นสายต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเส้นซุ้ม ตลอดเส้นก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีเว้ามีแหว่ง มีหลุมมีนูนนะครับ ส่วนบริเวณเส้นอื่นๆเช่นเส้นฐาน เส้นแขน บริเวณหน้าอก บริเวณหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างเห็นได้ชัด ตลอดจนพื้นผิว ก็เป็นผิวที่มีความสูงความต่ำ เป็นผิวหางกระเบนนะครับ ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่ อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ความเก่าที่เราเห็น ก็ปรากฏชัดเจน มีลักษณะของขี้ฝุ่นขี้ผงขี้ดินขี้ทราย ลงไปเกาะจับติด บนองค์พระนะครับ พระองค์นี้ดูลักษณะพิมพ์ทรงก็น่าจะเป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม สังเกตดู เส้นสายนะครับ ซึ่งเป็นเส้นที่ล่ำสันใหญ่โต ซึ่งเป็นลักษณะของพระสมเด็จ พระระฆัง ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้ง มีบิดมีเบี้ยวนะครับ ขี้กุก็จับติดเป็นบางส่วน ด้านหลังถูกปั๊มตาวัดใหม่อมรสติดไว้ให้เห็น ความเก่าก็ทำให้สีสันของน้ำหมึกเจือจางลงนะครับ ขี้กุลงไปเกาะจับติดเป็นบางส่วน พื้นผิวมีความสูงความต่ำ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจนนะครับ ผิวบางส่วนก็เป็นลักษณะของโลกประจัน ก็คือมีเว้า มีนูน มีสูง มีต่ำ สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย และก็เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ด้านข้างก็เป็นจุดที่เราต้องนำมาสังเกต ตามขอบก็มีรอยปริรอยแยก และก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด จากนั้นก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับนะครับ ส่วนด้านในองค์พระก็งดงามนูนเด่น เส้นชายจีวรเห็นชัดเจนตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ หน้าอกนูนสูง พระพักตร์ค่อนข้างจะใหญ่ เป็นรูปร่างของผลมะตูมนะครับ เส้นสายแต่ละเส้นก็ล่ำสันบึกบึน ตามขอบด้านบนก็มีปูนงอกขึ้นมา ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พื้นผิวเราเห็นความสูงความต่ำชัดเจนนะครับ ภาพนี้ก็ทำให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระฝั่งขวานะครับ ตั้งแต่ขอบพระไปจนถึงบริเวณพื้นผิวทั้งในทั้งนอกเส้นซุ้ม องค์พระก็งดงามนะครับ เส้นสายถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมาก แต่ก็ยังสวยสมบูรณ์นะครับ เป็นพระสมเด็จที่งดงามคลาสสิก ภาพนี้ก็ทำให้เห็นถึงสภาพขององค์พระในฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด ลักษณะของปูนงอกตามขอบพระแบบนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พระองค์นี้ เส้นสายค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ หน้าอกนูนเด่น วงแขนก็วางสมดุล ฐานสิงห์ก็เล็ก ออกไปทางพระยุคปลาย ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึง ขอบด้านบนขององค์พระ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น ถ้าองค์ไหน ตามขอบไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่มีความสูงความต่ำไม่มีปูนงอก เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้า จะสังเกตเห็นว่าเนื้อบริเวณใบหน้าก็มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ ในบริเวณส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ในส่วนที่ลาดเอียงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงพระเกศซึ่งยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เสน่ห์ที่เราเห็น ก็คือมีขี้กุลงไปเกาะจับติด ขี้กุแบบนี้ ล้างออกยากนะครับ ต้องใช้แปรงถูหลายครั้งหลายหน แต่ถ้าท่านใดมีพระสมเด็จ บางขุนพรหมก็ไม่ควรจะไปล้างนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าลักษณะ แบบนี้ถือว่าเป็น ลักษณะที่ดูง่าย เพราะว่าเป็น ธรรมชาติสร้างสรรค์ บริเวณหน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เนื้อ ใน องค์พระจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนสีน้ำตาลที่เราเห็น ก็เป็นสีของเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงวงแขนนะครับ ซึ่งอาจจะดูยากหน่อย แต่เรา ก็ต้องหัดดู เราจะดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของเส้นสายต่างๆนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร เนื้อก็มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวานะครับ พระองค์นี้ถือว่ามีขี้กุลงเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก็ยัง ไม่ทำให้องค์พระขาดความงดงาม ภาพนี้ เป็นภาพของฐานบัวกับฐานสิงห์ ฐานสิงห์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนฐานบัวอยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นลักษณะของขี้กลบ ซึ่งมีสารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดบนองค์พระ ไม่ว่าจะเป็นเศษไม้ใบหญ้าขี้ฝุ่นขี้ผง ขี้ดินขี้ทราย ที่เราเห็นนี้ มนุษย์ไม่สามารถจะทำขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นลักษณะของ ฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นฐานบัวนะครับ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งขวานะครับ เนื้อก็มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ ส่วนตรงนี้ ขี้กุก็ลงไปเกาะจับติดทำให้มองไม่เห็นปลายของฐาน ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดฝั่งซ้าย เนื้อก็มีการเซตตัวเช่นเดียวกันนะครับ เนื้อบริเวณนี้กระเทาะออกมา จะเห็นว่าเนื้อใน ขององค์พระจะเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ซึ่งมีความสูงความต่ำเป็นผิวหางกระเบน ตรงนี้เป็นแขนขวานะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวาขององค์พระ บริเวณนอกเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปรากฏให้เราเห็น ด้านในเส้นซุ้มก็เช่นเดียวกัน ส่วนเส้นซุ้มก็มีการ เดินที่มีความพลิ้ว เส้นสายขยุกขยิก มีเว้ามีคิว มีสูงมีต่ำนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นบริเวณในเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามขอบพระด้านล่าง และก็ถ่ายให้เห็นถึงเนื้อใน ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย เป็นสีขาว ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ หลังจากดูตามขอบแล้วเราก็มาดูตรงเนื้อว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า เราจะเห็นว่าเนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระเช่นเดียวกัน ซึ่งภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงสีสันของน้ำหมึก ซึ่งมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีดำๆที่เราเห็นก็เป็นลักษณะของน้ำหมึกปั๊มทับขี้กรุ ส่วนสีขาวตรงนี้ก็เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา เมื่องอกมานานแล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะของภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ถ่ายให้เห็นถึงเนื้อขององค์พระที่มีลักษณะของผิวโลกพระจันทร์ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบผ้านะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า ถัดลงมาก็เป็นลักษณะของลำคอซึ่งมีความสูง จากนั้นก็เป็นบริเวณหน้าอกนะครับ รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา บางในที่นี้ก็คือจะยกสูงกว่า เนื้อบริเวณหน้าอกก็มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำเห็นได้อย่างชัดเจน บริเวณหน้าท้องก็เช่นเดียวกัน วงแขนก็วางเป็นธรรมชาติ เส้นสายมีความพลิ้ว หัวเข่าซ้ายมีเส้นชายจีวร แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนที่กรุก็มีหลายแบบหลายชนิดที่ลงไปเกาะจับติดบนองค์พระ ไม่ว่าจะเป็นขี้ดินขี้ทราย เศษไม้ใบหญ้า เศษถ่าน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติพามา มนุษย์ไม่สามารถจะตกแต่งให้มีความเป็นธรรมชาติแบบนี้ได้ คนที่ชอบ พระสมเด็จ แบบธรรมชาติ เห็นลักษณะแบบนี้ก็สบายใจได้นะครับ ตรงนี้เป็นฐานล่างสุด ปลายฐานด้านขวานะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังแล้วก็หาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์กันครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดู ก็ต้องดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามขอบผ้าก่อน ถ้าองค์ไหน ขอบผ้า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่างชัดเจน ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า พระองค์นั้นเป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุคนะครับ โดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ยังไงก็ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะต้องมีความสูงความต่ำ พระองค์นี้ถูกปั๊มตาวัดด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงินนะครับ ความเก่าก็ทำให้สีสันเจือจางลง แล้วก็ ความเก่าก็ทำให้มีปูนงอกขึ้นมาทับ น้ำหมึกนะครับ ตลอดจนขี้โกต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็ ทับตาวัดใหม่ ทำให้มองไม่เห็นตาวัดได้อย่างชัดเจนนะครับ พระสมเด็จองค์ไหน ถ้าด้านหลัง ไม่มีตาวัดใหม่อมตรส เราก็ตีว่าพระองค์นั้นเป็นพระกุเก่าบางขุนพรหม แต่ถ้าองค์ไหน มีตาวัดใหม่อมตรส ก็ให้ถือว่าเป็นพระกุใหม่บางขุนพรหม คนโบราณ เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจาก เนื้อปูนเปลือกหอย ดังนั้นเราจึงเอาคำโบราณ ที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้นนี้ มาทำการ พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ด้วยการหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ถ้าองค์ไหนเป็นพระสมเด็จที่มี ความเก่ามีอายุถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และก็จะมีฟองอากาศขึ้นนะครับ ถ้าองค์ไหนเป็นพระใหม่ หรือเป็นพระที่ไม่ได้สร้างจาก เนื้อปูนเปลือกหอย น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระนะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังหยดน้ำยาลงไปนะครับ ปรากฏว่าน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมา ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มี ปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง และก็มีอายุเก่าถึงยุค เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จ เราก็ต้องรีบถ่ายรูป และเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค และก็เป็นพระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนบ้าง ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิวพื้นคูหานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ในส่วนที่ต่ำก็มี ขี้ขูดลงไปเกาะจับติดนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ ใน เส้นสายที่มีความสูง เช่นเส้นซุ้มแบบนี้นะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สีที่ปรากฏถ้าเราเห็นก็เป็นลักษณะของธรรมชาติ มีหลายสีผสมปนเปกัน มีทั้งสีเข้ม แล้วก็มีทั้งสีอ่อน ส่วนตรงนี้เป็นลักษณะของเนื้อที่กระเทาะออกไป จะเป็นเนื้อที่มีสีขาวด้านในนะครับ ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย สิ่งที่สำคัญที่สุดในการศึกษาสะสมก็คือ ธรรมชาติขององค์พระ ที่ปรากฏให้เราเห็นนะครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จแบบสายอนุรักษ์ ก็จะเป็นการศึกษาสะสม ในเชิง วิทยาศาสตร์ ธรรมชาติวิทยา แล้วก็ประวัติศาสตร์ มาผสมรวมกัน ตามประวัติบอกว่าพระสมเด็จ มีมากมายหลายร้อยพิมพ์นะครับ ดังนั้นเราจะเอาลักษณะของพิมพ์ทรง มาเป็นเกณฑ์ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าลักษณะของพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆจากภาพต้นแบบ ถือว่าเป็นการศึกษา แบบที่ อยู่ในวงแคบนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องดู ความเก่า และก็ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าเราจะศึกษาแบบ สไตล์ของเซียน เราก็ควรจะศึกษา ในลักษณะของ ธรรมชาติของเนื้อหานะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคล พระพุทธคุณโดดเด่นเพราะว่าถูกปลุกเสกสองครั้งนะครับ ใครได้ครอบครองบูชาพระสมเด็จ ก็ขอให้เป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ